ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่
เขาปลาร้าค่ะ
เขาปลาร้านะครับ บ้านชายเขานะครับ ที่จังหวัดอุทัยนะครับ มาดูความสวยงามกัน เป็นไงบ้างที่นี่สวยไหม
สวยจ้า
สวยมาก เขาภูเขาเยอะรอบล้อม
สวยค่ะ อุ้ย
ไหนเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวกัน
หิวอ่ะ
หืม
ไปที่ต่อไป หิวแล้ว
หิวอะไรแล้วเพิ่งจะมา
เออ
นะคะเดี๋ยวเราไปที่ป่าตาดต่อ
ฮะ ไปไหน
ตรงนู้นป่าตาด
ที่ประตาคืออะไรอ่ะ
เออสวยสวยมาก
มันคืออะไร
อืมมันเป็นถ้ำแล้วก็เราเดินเข้าไปในถ้ำปุ๊บข้างในถ้ำนะ มีค้างคาว
เออ
แล้วก็
ถ้าไป ข้าว
ไหนเก็บกินข้าวโพด
โพดข้าวโพด
ข้าว
นิวอยากกินมากข้าวโพดเอามาเพาะแต่ยังไม่มีฝัก
เอา
รถมานะ
ไป
เนี่ยฝักข้าวโพดที่เรากินกันนะ
ไป
เออ เม็ดเหลืองๆที่เอาไปกินนะ
ทำอะไรกัน
ไม่รู้จักข้าวโพดเห็นย่างลูกฝักข้าวโพด
<laughs> ต้นข้าวโพดไง
ต้นข้าวโพดแล้วก็พอโตลูกอ่ะเขาจะเอาเด็ดหักไปแล้วก็ไปต้มแล้วก็มาขายให้น้องนิวกินไง
ข้าวโพด
นิวนั่นเขามีไร่มัน
อะไร มีหมอกด้วย
รักตลอดกาลที่ตาลคู่นะคะมีต้นตาลสองต้นค่ะ
อ้า เพิ่งเห็นมีต้นตาลด้วย สองตาลเลยนะ โอ้ยยุดมันที่จ้า
หอมไหม <laughs>
น้องนิวนี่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 สวย อ้าว อ้าว สวยป่ะ นิวนิว
บังได้ไหม
นิวนิว จะเอะ
ทำอะไร อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับของ บ้านชายเขานะครับ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ น่าจะเป็นเขาหินปูนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สวนมะม่วงนะครับ บริเวณจุดถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจมานะครับ หรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุทัยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับ หุบป่าตาดนะครับ ก็เดินทางมาประมาณ สี่ห้า กิโลก็จะถึงจุดตรงนี้นะครับผม สวยงามมาก
อือฮึ
ขี่วัว อ้าว
นี่คืออะไรอ่ะ
วัว เป็นไงบ้าง
สวย
กับที่เที่ยวแรกของวันนี้นะครับทริปนี้
สวยมากเลยค่ะ
เรามากันที่จังหวัดอุทัยนะครับ
<laughs> โอ๊ะเจ็บตูด
ต่อนะคะ ที่หุบป่าตาดค่ะเดี๋ยวเจอกัน
คือปะตะ <laughs>
ตอนนี้เราอยู่กันที่หุบป่าตาดนะครับ ดูอะไร
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
เขาวาดกำแพง
ครับ กำลังจะขึ้นไปนะครับ ไปดูบริเวณด้านใน
ขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปนะคะ
ขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้วจะเหี่ยวอีก
แต่อันนี้มันขึ้นหน่อยเดียวไม่เหมือนช่องเย็น เนาะ มีไฟฉายด้วยนะครับ
โอ้
คนละหนึ่งกระบอก
นี่ น่าจะสบายสบายวันนี้
เพราะเขาบอกว่า
สบาย
เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่า เข้าไปเนี่ยจะต้องเป็นทางมืดนะครับ เข้าไปในถ้ำประมาณหกสิบเมตร
เราก็ต้องใช้ไฟฉายค่ะ
ไหนเปิดไฟฉายได้ติดเปล่าน่ะ
ติด
ติดเปล่า
นิวติดป่ะน้องนิวอ่ะ
มันมันเปิดตรงไหนหรอ
ของยายติด
นี่
ของยายติดของนิวติดป่ะ
ติดปะ
เอ๊ะ
ติดแล้วป้าย
ไฟมันสว่างเดียว
ไปกันนะครับ ตอนนี้ถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ กี่เมตรนะ
ไม่รู้
อ่ะเขาบอกเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกมาหกสิบเมตรนะครับ ตามกันมาเลย ไป ว้าว ฮะ ดูทางนะครับ ตอนนี้กำลังรอคนอยู่นะครับ รอ รอเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นๆนะครับ เพราะว่าไม่กล้าไปดูดูทางซะก่อน <laughs> มืด
ส่องไฟเขาก็เห็น
มืดตื่นเลยตอนนี้มากันสามคน <laughs>
สี่คนละสี่คน
ไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่บริเวณในถ้ำแล้วนะครับ เป็นไง ว้ายน่ากลัว ไปเลยเดินเข้าไปเลยเบาๆเสียงเบาๆไหนไม่เห็นหน้าเลย
แม่
ไหนส่องหน้าดิว้าย ตอนนี้เรามาผจญภัยนะครับ อ่า มาเลย ตอนนี้เราออกมาจากถ้ำแล้ว
ตอนนี้เราออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างในสวย
ข่าว มีข่าวข่าวด้วย
มีค้างคาวเลยนะข้างใน
อะไรนะนี่
ไป
ก็จะมีต้นไม้มากมายเลย
น้องนิวชอบปะลูก
สวยค่ะ
เงียบสงบบรรยากาศเงียบสงบนะครับ
แต่ไม่เหนื่อย ถ้าไปช่วงเย็นเหนื่อยกว่านี้เดี๋ยวภาษาอังกฤษอ่านว่า
ปะทะ
อุปตา
ก็หุบป่าตาด ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรอ่านว่าหุบป่าตาด
อุปตา อ่า อุปตา อยู่บริเวณเขา
ห้วยโศก
เขาห้วยโศก
สองไร่
ก็เป็นเทือกเขาเดียวกับเขาปลาร้าที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับ เป็นเทือกเขาเดียวกัน
ไปไปต่อ
ไปเลย
ไปตามมาค่ะ
ไปเนียว
น้องนิวมาลูกนิว
อ่ะ
แม่ขออ่านหน่อย
อ่ะ
ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับ โห ใบเบ้อเร่อ ใหญ่มาก
น้องนิวสวยเนาะ น้องนิวเคยมาปะ ชอบปะลูก ชอบ อยู่กับพี่นัทให้พี่นัทพาเที่ยวตลอด นะ
ใบใหญ่จังอะ
อันนี้เป็นต้น ตาด
ตาดหรือ
ตาด
ตา
ตาว คือต้นไหน
นี่แหละ
อ๋อ
สามต้นสี่ต้นห้าต้น มันก็ธรรมชาติเนาะแปลกดีเนี่ย
ยอดต้นไม้
สวยมาก
เป็นไง
เพียบเลยค่ะ
เป็นของงอกของย้อย
ต้นใหญ่มากใบใหญ่
สวยงามนี่ตรงนี้นี่นี่แหล่นี้ นี่แหล่นี้
โอ้ พี่เป็นไทยกัน
เหมือนนมวัว
เฮ้ย
ใช่ จุกนม
นิ้วนิ้วไฟนู้นสวยเป็นปะการังอ่ะ สวยมาก สวยที่สุด
ไฮไลท์นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
หินงอกหินย้อยค่ะ ยังไงมีทศพลอยู่เออไม่ใช่
มหาทศพลคำแก้ว
ใช่ค่ะ
สวยมากนะครับ
แล้วก็เคยถ่ายทำ
ไป เราไปหาซื้อก่อน
เป็นไงบ้าง
อะไร สวยมาก อากาศก็
เออเราจะไปตรง่
สดชื น
ตรงนาคีค่ะ
ไป
วันนี้ วันนี้อากาศดี
มีงูไหม
ไม่มี
ไม่มีแดดเลย ร่มรื่นมากเลย
เพราะฝนเพิ่งตก
เมื่อเช้ามานะครับฝนตก ตอนออกจากบ้านนี่ฝนตกเยอะมาก
ไปกันไป
นี่นี่นี่
นี่ไงรอยฝน
หนู
รอยฝนหรือรอยหมา ตอนสีชมพูเมื่อกี้เนาะเราเพิ่งเห็นมาเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่บอก
ระดับ ใช่ใช่ ใช่
สวยมาก
แบบนี้สวย <laughs> กิ้งกือมังกรสีชมพู คนละแบบกับบ้านเรา
อยู่ไหนอ่ะ
ครับกิ้งอะไรนะกิ้งกือมังกร
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
ที่เราเจอปลาเมื่อกี้อุ๊ยมันขยับ
หนูกำลังเดินกำลังขยับ
เดินหนีแล้ว
สวยจัง
นี่สวยมาก
มีที่นี่ที่เดียวเหรอ นิว
ว่า
นิว เออ นิว
จ้ะ
นิวย้ายไปไม่ได้นิวย้ายไปไม่ได้ติดเถาวัลย์
เห็นไหม ไม่อะไรเนี่ย
ไปแม่เดี๋ยวล้ม
เล่นยังไงโดดเชือก
คุยอะไรกัน
มันไม่น่าจะร้อยหก
คุยอะไรกัน
เนี่ยเขาทำอะไรไว้อะแล้วมันคือ สงสัย ยี่แปดพฤษภา
เขาน่าจะนี่มั้งทางนี่ละมั้ง
สองห้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์หก
ทางบันไดนี่แหละที่เขาทำไว้
อ๋อทำบันได ทำบันไดค่ะหายสงสัยไปได้
ไป
โอ้สวย
สวยอ่ะ
ลากเถาวัลย์
รากเถาวัลย์ ธรรมชาติสร้างมาให้ สวยงาม เต็มไปหมดเลยนี่น้องนิวนุ่นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ ได้ยินเสียงไหมคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดท่าซุงนะคะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ เย้
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วิหารแก้วนะครับ
วิหารแก้ว
ที่ที่วัดท่าสุง
ท่าซุง
วัดท่าสูงค่ะ สวยมาก
สวยมาก
เป็นไงบ้างนิว
เออก็ดีสวยค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะลายตา
เออ
นี่ค่ะเก็บ พระสุกา
สวยเนาะ วัดเนี้ยเขาทำมา
ตาม
สวยงาม
มันเป็นไง
เนาะ
เป็นไงร้อนไหม
มาก
นี่
โอ้ย
นี่เรามาอีกที่แล้วนะคะปราสาททองคำค่ะสวยมาก
ปราสาททองคำค่ะ
สวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลย
นะครับโอ้โหวันนี้ร้อนมากเลย
อากาศร้อน
ตอนเช้าฝนตก
แต่คุ้มมากครับวันนี้วัดนี้สวยมาก
ไป
เพื่อนๆมีเวลามาเที่ยวกันนะคะ
เย้
ครับ
<laughs> เล่นต่อ
เป็นรายการ
ต่อ
ร้อนแล้วเหนื่อย
มานั่งพักนะครับ
นั่งพักก่อน แป๊บ เหงื่อแฉะหมดละ
เออ
อันนี้วิหารพระมหากษัตริย์สปะ
ใช่หรือเปล่า
คือคืออะไรก็ไม่ทราบ
มหา กัสสะสปะ
แต่วัดท่าซุงเนี่ยนะคะ
กัสสะ ปะ
มีจุดถ่ายรูปเยอะ
กัสสปะ
หลายที่มากเลยค่ะวัดท่าซุงนี่ใหญ่เดี๋ยวเราจะไปไหนกันอีกอะ
สปะ
ไปให้อาหารปลาไหม
กัสสปะ
อีก
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป
ไปไหน
ทุ่งข้าวเบญจาเอ้ย
เบญจา
ข้าวทุ่งหรือทุ่งข้าว
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ฮะ อะไรกัน เออ บรรยากาศนะครับภายในวัดท่าซุงนะครับก็จะมี
สมเด็จพระนเรศวร
มันมีปลาไหม
สวนนะครับเป็นเหมือนอุทยานสมเด็จ
ไปดูไปดูกันไป
เอาลงไปทำไมนะไปไหนกัน
ดูปลา
ระวังตก ใช่หรือ
ใช่ปลาเยอะเลย
ป่า
นี่เมื่อกี้นี้ ทำสวยอ่ะ เฮ้ยหอมด้วย
ดอกไม้
หอมด้วย
มี
หอมไหม
ไม่มีกลิ่นเลย
กลิ่นหรือ
อ้าวแล้วมันหอมอะไรเมื่อกี้มันหอม
มี
เมื่อกี้มันหอมเลย โอ้โหสวยเยอะเลย ตลอดแนว
เป็นไง ร้อนมาก
ร้อน
ดูซิดอกไม้กันหน้าใครจะใหญ่กว่ากัน
โอ้
<laughs>
โอ้โห
ป้าเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า
อยู่แล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
เราจะไปกันที่ไหน อ้าวทำอะไรนะ
ไปปิดไปปิด
ไปเลยไป้า
ไปไปกินข้าวกัน
ร้อน อากาศเขากิน
กินเย็นๆ
อ่ะอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหน เนี่ย
สแกกลาง
อยู่ไทย
สแกกลางอะไร
ไทยอันนี้ตลาดเก่าบ้านสแก
ตลาดเก่า
บ้านสแกกลาง
สแกเก่า
ใช่
ป้าไปดูข้างในกัน
ไปจ้า
แม่เดินไปตรงที่ถ่ายเลยถ่ายไปเลย ไปเลยนี่นะครับ เราก็มาหาอะไรทานกันก่อนที่จะไปทุ่งข้าวเบญจานะครับ
ที่ต่อ
มาอยู่กันที่
ตกลงยาเซ็ก
ตรงยา เซ็ก
เกียตัง
เทียโอ้
ใช่เลย
ปะ เทียอะไรนะเซ็กเทียดัง
เกียตัง
ไปไปดูข้างในกันนะครับ เป็นไง
เตรียมตัวหน่อยก็ได้เห็นช้า
แวะกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเราไป
เล่นเกม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เอาอันนี้อ่ะ
ไหนดูดิน่ากินไหม น่ากินมาก
เอาอันนี้อ่ะ
อะไร
เอาช้อนไป
กินเลย จะหมดยังเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ ทุ่งข้าวเบญจา กินได้ไหม ใช่ฮะ
มาอีกแล้วข้าวทุ่งเบญจา
นี่เป็นไง อากาศดีที่นี่
สวยมากเลยอ่ะ อยากไปนั่งตรงนั้นอ่ะ
ไปเดินไป
โอ้ยเท่อะนั่งเท่
ไปไม่ได้ ค่ะ
ดู
เล่นเป็นเนี่ยนะ
อุ้ยได้ด้วย เอาดีแกอยากจะเต้น ดีดิอ่ะดีเดี๋ยวยายเต้น อ่ะดี อ่ะดีหนึ่งสองสาม
อ้าว
อร่อยไหม มองกล้องมองกล้อง
ฮะ ฮะอะไร
มองอะไร ถ่ายวิดีโอ
หาแล้วเหรอ
อืม เอา ไหนแล้วสูงปะ
เออ
เอาเอา ก็สำหรับวันนี้นะครับปิดท้ายกันด้วยร้านข้าวทุ่งเบญจานะครับเราก็มาแวะกินกาแฟนะครับแล้วก็ไอติมอร่อยไหม
อร่อยมากเล
เป็นไงแม่ทริปวันนี้สนุกไหม
ย
สนุกมาก
ก็นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยนะครับก็มีสถานที่มากมายเลยใช่ไหมที่ให้ไปเที่ยวกัน
ใช่เลยค่ะ สนุกมาก ๆ เลย
ยังไงก็ฝากกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ เย
เย้
้
บายบา
บ๊ายบาย
ย